เขียนเขียนเขียนไปจะยากตอนเริ่มกับตอนจบอะส่วนใหญ่ one word แล้วมันจะ complete มองว่าปัญหามันคือส่วนหนึ่งของการทำงานไปเจอคำวิจารณ์มันจะช่วยเกลาช่วยเพิ่มข้อมูลมันก็สนุกที่ ที่เราจะจะช่วยกันแก้ว่าแบบไหนดีที่สุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิทธิธรรมโรหิตสุขหัวหน้าภาควิชาทัศนศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ตัวหลักๆแล้วเนี่ยนิสิตนะครับก็มีความสนใจในเรื่องของ นักวาดการ์ตูนนะครับชาวไทยมันพูดถึงสองประเด็นหลักๆประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเล่าเรื่อง แนวคิดประวัตินะครับของนักวาดการ์ตูนแต่ละท่านแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ หา คำอธิบายด้วยว่า เมื่อนักวาดการ์ตูนมาสอนวาดการ์ตูนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนจาก บทบาทของศิลปินใช่ไหมฮะกลายเป็นผู้สอนซึ่งไอ้บทบาทของการเป็นผู้สอนเนี่ยแหละเขาก็พยายามที่จะใช้แนวทางของศิลปศึกษาเนี่ยในการหาคำอธิบายว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีวิธีการสอนอย่างไรมีการจัดการเรียนรู้อย่างไรการจัดบรรยากาศในห้องเรียนอย่างไรหรือว่าเมื่อสอนไปแล้วเนี่ยมีอุปสรรคมีปัญหาหรือมีการจัดการกับผู้เรียนอย่างไรเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทั้งองค์ความรู้ด้วยแล้วก็ปฏิบัติการในเรื่องของการวาดการ์ตูนได้ด้วย ผมว่าต้องบริหารเวลาให้ดี พอเราลงมือทำงานไปแล้วอะปัญหาทุกอย่างมันคือส่วนหนึ่งของการทำงาน งานเขียนที่ดีเนี่ย บางทีเนี่ย มันไม่ใช่เขียนครั้งเดียวจะยากตอนเริ่มกับตอนจบอะส่วนใหญ่ต้องเริ่มไปก่อน ไม่มีใครหรอกที่จะ one word แล้วมันจะ complete เขียนเขียนเขียนไปเขียนเป็น draft เป็นร่าง ถ้าคุณยิ่งร่าง draft ได้เร็วมากเท่าไหร่คุณจะมีเวลาแก้คุณจะมีเวลาทบทวน คุณจะมีเวลาใส่ข้อมูลที่หาได้เพิ่มระหว่างทางเราจะมีความเป็น other กับมันละมีความเป็นอื่นกับมันนิดนึงแล้วสุดท้ายเนี่ยงานเขียนมันต้องมาขัดเกลาการที่คุณไปสอบหรือการที่คุณไปสอบหัวข้อหรือการที่คุณไปเจอคำวิจารณ์ตรงนี้แหละมันจะช่วยเกลาช่วยเพิ่มข้อมูลมันก็จะเป็นการ working ร่วมกันและระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษากับนิสิตนะครับ มันมีความประสานกันอยู่ หนึ่งก็คือ มันบอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์การ์ตูนไทยและนักวาดการ์ตูนไทย แต่ในขณะเดียวกันฟังดูแล้วมันเหมือนจะเป็น หัวข้อทางประวัติศาสตร์ แต่อยู่ดีๆมันไปประสานกับศิลปศึกษา คือ นักวาดการ์ตูน แล้ว ถ้ามาดูในบทบาทของเป็นครูล่ะ พวกเขาเหล่านั้นจัดการเรียนการสอนยังไงจัดกระบวนการในการถ่ายทอดความรู้อย่างไร เพราะฉะนั้นมันเป็นวิจัยที่ผสานกันสองประสานหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์ กับสองก็คือเรื่องศิลปศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นได้ทั้งข้อมูลและก็ได้ทั้งวิธีการ ในการที่จะ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับนักวาดการ์ตูนไทยครับอันนี้ก็เป็น วิทยานิพนธ์ของกิตตินันท์บุตรเคียนครับ สำหรับผู้สนใจ บทความนี้นะครับของคุณกิตตินันท์บุตรเคียนนะครับที่ตีพิมพ์ลงในวารสารศิลปกรรมศาสตร์นะครับและบทความอื่นๆด้วยนะครับในศิลปะ หลายประเภทเลยนะครับในสาขาศิลปกรรมศาสตร์ก็สามารถ ติดตามได้จากลิงก์นะครับที่ลงไว้นะครับแล้วก็ จริงๆพิมพ์คำว่าวารสารศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยก็จะเข้าสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับในหลายๆเล่มนะครับหรือติดตามที่ลิงก์ได้นะครับครับผมขอบคุณครับ